พาส่อง รถ EV ค่ายดังจากจีน BYD หรือ Build Your Dream พร้อมบุกตลาดเมืองไทยแล้วเร็วๆนี้ หลังจากการเปิดตัวของ Ora Good Cat Volt และ Neta V ทำให้ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในไทยคึกคักไม่น้อย ถือเป็นโอกาสอันดีที่แบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่าง BYD จะกลับมาทำตลาดอีกครั้งในประเทศไทย มาพร้อมกับจุดแข็งที่งานนี้แบรนด์เจ้าตลาดต้องมีร้อนๆหนาวๆกันบ้าง โดยรถรุ่นแรกที่กำลังเปิดตัวในประเทศไทยในวันที่ 10 เดือนตุลาคมนี้ นั่นก็คือ BYD Atto 3 รถยนต์ไฟฟ้าประเภท B-SUV พิกัดตัวถังเทียบเท่ากับ MG ZS EV Neta U Pro Honda HR-V Toyota Corolla Cross และ Nissan Kicks e-Power Atto 3 ใช้มอเตอร์ 1 ตัว ขนาด 150 กิโลวัตต์ ขับเคลื่อนที่ล้อหน้า พละกำลังสูงสุด 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 310 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ 1 สปีด ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ได้ภายใน 7.3 วินาที มาพร้อมกับระบบกล้องรอบคัน 360 องศา และพิเศษยิ่งกว่ากับระบบ NFC สามารถใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟน แตะเพื่อปลดล็อกได้ หลังคา panoramic sunroof เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมระบบกันหนีบราวหลังคา รองรับการติดอุปกรณ์ บรรทุกสัมภาระเพิ่มเติม การออกแบบภายในเน้นสี two-tone มาเป็นรูปแบบเรียบหรู โดดเด่นด้วยหน้าจอกลางขนาดใหญ่ สามารถปรับ flip ได้ นอกจากนี้ BYD หรือ Build Your Dream ยังมีอีก 4 รุ่นเรือธง ได้แก่ Dolphin ฮั่น ซ่ง ฉิน และถัง ที่มีแผนจะมาทำตลาดในไทยเร็วๆนี้ วันนี้ Autospinn จะพาไปรู้จักกันครับ เริ่มจากน้องเล็ก Dolphin เจ้าโลมาที่เป็นคู่แข่งโดยตรงกับ Ora Good Cat เปิดตัวในงานมหกรรมยานยนต์ปลายปีนี้ มาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองหน้า กล้องมองรอบคัน เป็นรถครอบครัวขนาดเล็กที่ชาร์จไฟ 1 ครั้งวิ่งได้ประมาณ 400 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุด 170 แรงม้า มาพร้อมกับกล้องไฟหน้า LED เต็มระบบ เปิดปิดไฟหน้าและไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเตือนกันชนด้านหน้า และมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 6 จุดด้วยกัน มี Adaptive Cruise Control Stop and Go ระบบรักษาตัวรถไม่ให้ออกนอกเลน มาพร้อมกับสีชมพู rose gold ที่สวยงามและโดดเด่นเป็นอย่างมาก ภายในและล้อเป็นสี two-tone เช่นเดียวกันกับตัวถัง สีสันแบบถูกใจวัยรุ่น มาพร้อมกับซันรูฟบานใหญ่ เบาะแบบสปอร์ต ที่เสียบ USB 2 ช่อง ที่ชาร์จ Wireless Power Outlet 1 ช่อง และที่วางแก้วน้ำ 2 แก้ว มาพร้อมหน้าจอ flip ได้แบบสัมผัส BYD Han มีขนาดใกล้เคียงกับ Tesla Model S Mercedes-Benz E-Class BMW Series 5 โดย BYD Han EV มีพละกำลังสูงสุด 478 แรงม้า ระยะทางวิ่งสูงสุดตามมาตรฐาน NEDC อยู่ที่ 550 กิโลเมตร มอบอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตร ภายใน 3.9 วินาที มาในรูปลักษณ์ที่เหมือนมังกร มีความสปอร์ตและการออกแบบที่โดดเด่น มี Adaptive Cruise Control Blind Spot ระบบเตือนกันชนด้านหน้าและหลัง Panoramic Sunroof ไฟหน้าหลังเป็น LED เต็มระบบ ภายในตกแต่งด้วยลายไม้จริง และเบาะสีแดงที่ดูหรูหรา มีแอร์หลังระบบแอร์ออโต้ หน้าจอทัชสกรีนแบบ flip ได้ BYD ซ่งเป็นรถพิกัด C-SUV ระดับใกล้เคียงกันกับ Honda CR-V Haval H6 Toyota bZ4X มีพละกำลังสูงสุด 218 แรงม้า ระยะทางวิ่งสูงสุดตามมาตรฐาน NEDC อยู่ที่ 1,245 กิโลเมตร มอบอัตราเร่ง0ถึง100 ภายใน 7.3 วินาที โดดเด่นด้วยการออกแบบภายในที่กว้างขวาง เบาะหลังสามารถปรับเอนได้ สีเบาะแบบ Two Tone มีช่องแอร์หลังและช่องเสียบ USB 2 ช่อง เบาะหน้าแบบสปอร์ต การออกแบบภายในของผู้โดยสารตอนหน้าออกแบบได้ลงตัว มีกระจกมองหลังตัดแสงออโต้ Panoramic Sunroof หน้าจอทัชสกรีนแบบ flip ได้ การขับขี่เน้นเอาใจคนในครอบครัวเป็นหลัก BYD ฉิน รถยนต์ Sedan 4 ประตู ขุมพลังไฮบริด รุ่นรองลงมาจาก BYD ฮั่น มีขนาดตัวถังใกล้เคียงกับ Tesla Model 3 Mercedes-Benz C-Class BMW Series 3 มีพละกำลังสูงสุด 170 แรงม้า ระยะทางวิ่งสูงสุดตามมาตรฐาน NEDC อยู่ที่ 1,245 กิโลเมตร มอบอัตราเร่ง0ถึง100 ภายใน 7.3 วินาที ไฟท้าย LED มีจุดเด่นคลาดกลางเป็นแนวยาว มีระบบความปลอดภัยเซ็นเซอร์รอบคัน Blind Spot ระบบแจ้งเตือนกันชนด้านหน้า ด้านท้าย และมุมอับสายตา เบาะหลังสีเบจตัดกับสีดำ เบาะหน้าแบบสปอร์ต ปรับด้วยระบบไฟฟ้า หน้าจอ flip ได้ทั้งแนวนอนและแนวตั้ง BYD ถัง เป็นรถยนต์ไฟฟ้า SUV ขนาดใหญ่ 7 ที่นั่ง มีการขับขี่ที่สปอร์ต ต่างจาก BYD ซ่ง มีขนาดตัวรถใกล้เคียงกับ Mazda CX-8 มีพละกำลังสูงสุด 509 แรงม้า ระยะทางวิ่งสูงสุดตามมาตรฐาน NEDC อยู่ที่ 505 กิโลเมตร อัตราเร่ง0ถึง100 ภายใน 4.4 วินาที มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าและไฟสูงอัตโนมัติ ไฟหน้า LED เต็มระบบ ระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติด้านหน้า ระบบดึงพวงมาลัยกลับให้รถอยู่ในเลน ล้อแม็กขนาดใหญ่ เบรก Brembo กล้องมองรอบคัน ระบบเบรกอัตโนมัติด้านหลัง และแจ้งเตือนในมุมอับสายตา เบาะพักแขนหนังวัวแท้สีน้ำตาล และ Ambient Light 31 เฉดสีด้วยกัน และนี่ก็คือ BYD ทั้ง 5 รุ่น ที่กำลังจะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเร็วๆนี้ แม้ยังไม่มีกำหนดการที่แน่นอน แต่ถ้ามีอัปเดตเมื่อไหร่ ทางเราจะรีบมาบอกในทันที คิดเห็นอย่างไรมาเม้นคุยกันได้เลย อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่ง Autospinn Channel สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ